ขบวนรถเข้าเทียบชานที่1ครับเป็นรถ ธรรมดาที่262นะครับรับส่งต้นทางหัวหินไปทางกรุงเทพ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารนะครับ จัดเตรียมสิ่งของสัมภาระนำขึ้นบนรถจัดหาที่นั่งครับที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ท่านที่มีความประสงค์ลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระรถเที่ยวนี้ครับรถธรรมดา262รับส่งต้นทางสถานีหัวหินไปทางสถานีกรุงเทพครับ ขบวนรถธรรมดาที่262เที่ยวนี้ครับเมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วหยุดรับส่งท่านที่สถานีชุมทางหนองปลาดุก สถานีคลองบางตาลสถานีโพงมะเดื่อตามลำดับครับขอบคุณครับ